สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง พังพลอยทองสีดอน้องเพชรนะคะ วันนี้เราก็จะไปแห่นาคช้างกันนะคะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สด1วัน แต่เพื่อนๆที่อยู่ก็ยังพากันไลฟ์อยู่นะคะ วันนี้พวกเราสี่เชือกจะไปแห่งานอยู่ทางบ้านยางบ่อพิรมนะคะ นี่แหละแม่ควานก็อยู่บนสะพานนะคะ ก็รอช้างกำลังจะเดินทางไปร่วมงานแห่บวชนาคช้าง อยู่ทางบ้านยางบ่อพิรม นี่ก็คือบรรยากาศบนสะพานนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำมูล ที่อยู่วังทะลุของเรา ช้างก็เดินมาถึงสะพานแล้วนะคะ สี่เชือกนะคะ ก็มีพี่พลอยน้องเพชร เราก็พี่ออมสิน คุณยายกระแตนะคะ เราไปสี่เชือกกัน ระยะทางเดินประมาณ 4-5 กิโลนะคะ ไปถึงหมู่บ้านนะคะ เราใช้เดินเท้าเปล่านะคะ พาช้างเดินไปนะคะ ก็เราพอที่จะเดินไปกลับได้นะคะ เพราะเราอยู่ทางวังทะลุ เราอยู่บริเวณวังทะลุแล้วนะคะ ก็ยังใกล้กว่าที่เราเดินมาจากหมู่บ้านนะคะ นำทางด้วยน้องเพชรนะคะ นำขบวนด้วยน้องเพชรนะคะกำลังเดินมาแล้วนะคะ ทางนู้นพี่ออมสินกับคุณยายกระแตก็กำลังเดินตามมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะพากันเดินไป ก็ค่อยๆเดินไปนะคะ อากาศร้อนนะคะวันนี้ แต่ก็ต้องเดินไอ้หนุ่มสุดหล่อเรานะคะ ก็ใส่ที่นั่งเรียบร้อย ตามด้วยคุณแม่พลอยนะคะ วันนี้ลูกชายก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เพราะจะปิดเทอมพรุ่งนี้ ทางนู้นก็ไอ้หนุ่มออมสินกับคุณยายกระแตกำลังเดินมาตามหลังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปแห่งานนะคะ คุณตาก็ได้มาเซ่นเจ้าพ่อวังทะลุเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราจะขออนุญาตเดินทางไปแห่งานบวชนะคะ เพราะเราอยู่กับศาลเจ้าพ่อของเรานะคะ สถานที่ที่อยู่วังทะลุนะคะ ก็ต้องไปลามาไหว้นะคะ ต้องบอกกล่าวว่าเราจะไปที่ไหนไปทำอะไรก็ต้องเซ่นศาลเจ้าพ่อวังทะลุทุกครั้งนะคะ เวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆ ระยะทางก็ประมาณ 4-5 กิโลนะคะ นี่ก็อีกสองเชือกนะคะ ที่เราจะไปแห่งานร่วมกันนะคะ สีดอออมสินกับคุณยายกระแตนะคะ เดินตามกันไป เดี๋ยวแม่ควานก็จะขับรถตามไปนะคะ พิธีเริ่มแห่ขบวนที่จะตั้งแห่ก็ประมาณบ่ายโมงนะคะ ก็จะใช้ช้างทั้งหมด 9 เชือกนะคะ สำหรับนาค เจ้าภาพเขาก็ได้จ้างช้างจำนวน 9 เชือกสำหรับงานแห่นาคนะคะ เดี๋ยวเราไปรอกันข้างหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นระยะทางที่เราเดินไปนะคะ แต่แม่ควานไม่ได้เดินนะคะแม่ควานขี่รถไป เดี๋ยวเราก็จะไปรอช้างด้านหน้ากันนะคะ จอดรอตรงร่ม ทางโน้นก็กำลังเดินมาแล้วนะคะ ทางก็เป็นทางราดยางนะคะ นี่นะคะ ก็จะร้อนขาหน่อยนะคะสำหรับน้องช้างนะคะ เพราะต้องเดินระยะทางไกล เราก็อยากให้มีงานจ้างรับแห่อย่างนี้ อยู่ตลอดนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีนะคะ เพราะถ้าเราไม่มีสายสำหรับงานแห่ก็เราก็จะไม่ได้งานนี้เลยนะคะ เราก็พอจะได้เป็นรายได้นะคะสำหรับงานแห่นะคะ ก็เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องพังพลอยทองสีดอน้องเพชรด้วยนะคะ พ่อควานก็ได้ขี่น้องเพชรนะคะ คุณตาก็ขี่พี่พลอยกับลูกชายนะคะ คงจะเหนื่อยแล้วนะคะ กับระยะทางนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ